อะจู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 
ปิงดีเท้านี่เอาปิงเกาะตรงนั้นนี่ก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยดีเท้าเอาดีเท้าเลยเออ เฮ้ยพี่พี่พี่ไม่จับน้องยังไง แล้วนี่นึงอ่ะจับนี่อ่ะ แล้วเราดีดิ อ่าอ่าอ่าจับเอาดีอ่า อ่า อืม